นี่คือโจทย์แรกที่เราได้รับจากลูกค้าเจ้าของบ้านนะคะ ก็คืออยากจะนั่งทำงาน work from home ตรงนี้นะคะ แล้วก็มีความสีเขียวๆน้ำตาลน้ำตาลนะคะ สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะรมิก็มาทำต้นไม้อีกแล้วค่ะ วันนี้ทำต้นไทรลำต้นไฟเบอร์กลาสนะคะเดี๋ยวไปดูกันนะคะ ลูกค้าจะทำต้นไม้ไว้ด้านนอกก่อนหน้านี้จะเป็นต้นไม้จริง แล้วก็ดูแลไม่ไหวก็คือไม่สะดวกดูแลนะคะตอนนี้ทีมช่างก็กำลังทำงานอยู่นะคะ นี่ด้านนู้นเลยค่ะ เมื่อก่อนก็จะเป็นสวนเป็นดินเป็นต้นไม้ใบหญ้านะคะ แล้วก็ลูกค้าก็ยกพื้นระแนง ขึ้นมานะคะ เพื่อนี่เลยต้นไม้ของเรา แล้วก็ทำ ระแนงด้านบนนะคะ เพื่อลดแสงแดดนะคะ ต้นไม้ปลอมของเราจะได้อยู่ยงคงกระพันยาวนานกันไปเลยจ้า นี่นะคะ แบบนี้ นี่คือลำต้นไฟเบอร์กลาสขนาดความกว้างประมาณเท่าไหร่คะ 50 เซนได้นะคะ วันนี้เรามาทำต้นไทรกันนะคะ แล้วก็เลือกใช้เป็นใบไทรแก้วนะคะ มันเงาเงาแบบนี้นะคะ ถ้าเป็นไทรด้านก็คือจะเป็นวัสดุจากผ้า 100% แต่นี้จะมีผสมพลาสติกเคลือบมาเป็นอย่างดีนะคะ เราต้องดัดใบ ให้ทรงสวยงามก่อนนะคะ ถึงจะขึ้นยิงเนาะ ก็ต้นนี้นะคะเรามาขึ้น ต้นกันหน้างานนะคะ ก็จะใช้เวลาเยอะนิดนึง ก็คือต่างกับต้นที่เป็น งานระบบน็อกดาวน์ที่เราแยกส่วนทำสำเร็จเสร็จหมดแล้ว แล้วค่อยไปติดตั้ง อันนั้นจะเร็วนะคะ ต้นนี้ก็คือเราต้องมาเล็งนะคะ ยิง กิ่งก้านกันที่หน้างานเลยนะคะ ถ้างานที่ต้องการความละเอียดมากๆเลยเนี่ย แล้วมีก็ส่วนใหญ่จะให้ไปขึ้นหน้างานแบบนี้นะคะเพราะว่าเราสามารถปรับเปลี่ยนนะคะ ฟอร์มและทรงให้เข้ากับหน้างานได้เลยนะคะ ตอนนี้ช่างกำลัง ต่อก้านอยู่นะคะ เดี๋ยวต่อ ก้านเสร็จแล้วก็จะยิงใบนะคะ ก็ ใช้เวลาสักนิดหนึ่ง แล้วมีก็นั่ง เล่นเกมรอค่ะ <laughs> นี่คืออภิมหากาพย์การยิงใบแบบรัวๆนะคะ นี่ มาพามาชมการยิงใบนี่ ช่างก็กำลังขมักเขม้นกับการยิงใบนะคะ1 2 3ท่านแล้วก็ โป๊สี ยิงใบเสร็จโป๊สีเสร็จ พร้อมกันแน่นอน เสร็จแล้วค่ะทุกคนต้นไทรประดิษฐ์ของเรานะคะต้นนี้ความสูงอยู่ที่3เมตร50เซนนะคะแล้วก็แผ่กว้างออกไปนะคะ4เมตร50เซนเช่นกันค่ะนี่ เลือกใช้เป็นลำต้นไฟเบอร์กลาสนะคะเพราะว่าตรงนี้อยู่ พื้นที่ outdoor นะคะไฟเบอร์กลาสจะคงทนมากแล้วก็ต้นนี้ใหญ่พอสมควรเลยนะคะ ขนาดประมาณสัก 40-50 เซนนะคะด้านล่างก็ใช้วิธีการ เทปูนนะคะเพื่อที่อนาคตจะสามารถเคลื่อนย้ายมันได้นะคะเราไปดูมุมมองจากในบ้านกันดีกว่านะคะว่า มองในบ้านออกมาข้างนอกแล้วจะเป็นอย่างไร และนี่นะคะคือมุมในบ้านนะคะมองออกไปนะคะด้านนอกจะเป็นแบบนี้เลยนะคะ นี่คือโจทย์แรกที่เราได้รับจากลูกค้าเจ้าของบ้านนะคะก็คืออยากจะนั่งทำงาน work from home ตรงนี้นะคะแล้วก็ มีความสีเขียวๆน้ำตาลน้ำตาลนะคะช่วยผ่อนคลายได้เป็นอย่างดีค่ะ
และนี่คือน้องอูด้ง สงสัยจะชอบต้นไม้เราเอามากๆ นอนดูต้นไม้เพลินเลยลูก
พี่ๆเพื่อนๆท่านใดนะคะที่มีปัญหาปลูกต้นไม้จริงแล้วตายไม่อยากดูแลดูแลยากนะคะ อยากจะให้ Ramitrees นะคะต้นไม้ประดิษฐ์ต้นไม้ปลอมของเราเป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะคะยังไงถ้าเกิดลูกค้าสนใจสามารถเข้าชมผลงานของพวกเราได้ที่ www.ramitrees.com นะคะ และสามารถแอด Line แอดในช่องทางต่างๆมาคุยกับพวกเราได้เลยค่ะ